เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีพิมพ์หน้าใหญ่กับพิมพ์หน้าเล็กนะครับ พิมพ์ที่ผมให้ดูก็คือพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ พิมพ์หน้าใหญ่เนี่ยก็จะมีการแยกระหว่างตัวหนังสือพศโค้งกับพศตรงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพต้องดูที่ด้านหลังนะครับ นี่ครับพอมาดูด้านหลังครับก็จะเห็นนะครับว่าจะมีตรงพศนะครับ ใต้คำว่าหลวงพ่อจงนะครับ จะเป็นพศ 2485 นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับแค่ตัวหนังสือโค้งนะครับจะได้รับความนิยมมากกว่าตัวหนังสือตรงนะครับ เพราะเชื่อว่าตัวหนังสือตรงนะอาจจะสร้างมาภายหลังนะครับ ส่วนจุดสังเกตด้านหน้านะครับ ที่ผมใช้สังเกตนะครับ ผมก็จะดูตรงตารางที่อยู่ด้านบนนะครับ ตรงเม็ดไข่ปลาครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ รูปซูมชัดๆนะ เห็นไหมครับ จากรูปซูมครับก็จะเห็นนะครับลักษณะของตารางนะครับ หรือเม็ดไข่ปลานะครับ ก็จะต้องมีเหลี่ยมมีสันคมชัดชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดพิจารณานะครับ ที่ใช้ในการดูเหรียญแท้เก๊ในด้านหน้าที่ผมใช้สังเกตนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็ไม่ได้มีจุดสังเกตพิเศษอะไรนะครับ ก็จะดูก่อนนะไปพิมพ์ตัวหนังสือโค้งหรือเปล่านะครับ ก็จะดูเรื่องของธรรมชาติของการปั๊มเหรียญนะครับ เส้นแตกต่างๆนะครับ ดูความคมชัดนะครับ ส่วนด้านหลัง เรามาดูจุดสำคัญดีกว่านะครับ ของเหรียญรุ่นนี้ก็คือขอบข้างครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะต้องเป็นขอบข้างกระบอกเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นขอบตัดอันนั้นเก๊ทันทีนะครับ อาจจะมีฟันตัดเล็กน้อยนะครับ แต่จะต้องเรียบนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้